ริมบ่อ ริมบ่อริมสระบัว ดอกผักบุ้ง สวยงามเลย ขาวกรุบเลย ร้านกินหญ้า โยโยโย หวัดดีหวัดดียังหวัดดีก่อนหวัดดี หวัดดีก่อนหวัดดีก่อน บอกสวัสดียังเฉยไม่ต้องกินอะไรเลยวันเนี้ย ถั่วพุ่มนะครับ หวัดดีหวัดดีกลัวไม่ได้กินนะ <laughs> เออ สวัสดีกลัวไม่ได้กินดูเอาอะไรมาเช็ดเนี่ย ฮะ เอาอะไรมาเช็ด นี่ก็สระบัว พาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศรอบๆสระบัว นี่ก็เป็นผักกาด ผักกาดนะครับผักกาด อันนี้ก็เป็นผัก อีตู ดอกแมงลัก นี่ก็ ผักเสี้ยนดอกผักเสี้ยน อันโน้นก็กล้วยด่างกล้วยด่างสูงเสียดฟ้า นี่ก็ ชวนชม ชวนเพื่อนๆมาชมกัน